กองบัญชาการกองทัพไทยช่วยเหลือประชาชนตั้งจุดบริการในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตระหนักถึงปัญหาการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ประชาชนจะมีการใช้รถใช้ถนนในการเดินทางเป็นจำนวนมากจึงได้มีบัญชาสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการบูรณาการขับเคลื่อนมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนภายใต้แนวคิดชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุโดยจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการเข้มข้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดสั่งการให้หน่วยบัญชาการฐานพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยจัดตั้งจุดบริการประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบกระจายทั่วทุกภูมิภาคเพื่อบริการช่วยเหลือประชาชนและสนับสนุนการทำงานของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยสำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาซึ่งรับผิดชอบในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ได้ให้แนวทางการปฏิบัติให้กับหน่วยขึ้นตรงทุกหน่วยในการจัดตั้งจุดบริการประชาชนห้วงเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่รับผิดชอบดังนี้สำนักงานพัฒนาภาค สี่ ตั้งจุดบริการประชาชนณถนนเพชรเกษมฝั่งผาล่องบ้านทุ่งผีปั้นรูปหมู่แปดตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง ตั้งจุดบริการประชาชนณทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ห้าหก บริเวณสี่แยกบ้านเจาะวา ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สอง ตั้งจุดบริการประชาชน ณ จุดตรวจร่วมบางโงยซีแน ตำบลบางโงยซีแน อำเภอยะหา จังหวัดยะลา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สาม ตั้งจุดบริการประชาชน ณ บริเวณหน้าอาคารจำหน่ายผลิตภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้ ถนนเพชรเกษม หมู่ ห้า ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ ตั้งจุดบริการประชาชน ณ บริเวณด้านหน้าชคตพิเทน อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่ห้า ตั้งจุดบริการประชาชน ณ บริเวณหน้าอบต.ย่านซื่อ ตำบลย่านซื่อ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก ตั้งจุดบริการประชาชน ณ บริเวณหน้าหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก ทางหลวงหมายเลข สี่สี่ เส้นทางกระบี่ขนอม ตำบลวัดประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ในการบริการอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือประชาชนที่สัญจรไปมา และเดินทางกลับภูมิลำเนา รวมทั้งแจกกิ่งพันธุ์ฟ้าทลายโจร ผักสวนครัว และผลไม้ในโครงการกิ่งพันธุ์ปันสุขเพื่อเป็นของขวัญวันสงกรานต์ให้กับประชาชน อีกทั้งร่วมประชาสัมพันธ์กับส่วนราชการในการรณรงค์เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์อีกด้วย ตลอดห้วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา สรุปผลการจัดตั้งจุดบริการประชาชน เนื่องในเทศกาลสงกรานต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ ให้บริการสอบถามเส้นทางรวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน พักดื่มเครื่องดื่ม ห้าร้อยห้าสิบสอง ขวด ตรวจซ่อมยานพาหนะ สอง คัน บริการสุขา หกสิบสาม คน ชาร์จแบตมือถือ ยี่สิบสอง เครื่อง รณรงค์ป้องกันโควิด สิบเก้า แปดร้อยสี่สิบสอง คน แจกหน้ากากอนามัย หกร้อยสามสิบสี่ ชิ้น แจกจ่ายเจลล้างมือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ขวด บริการอื่นๆ ห้าร้อยแปดสิบแปด คน และแจกกิ่งพันไม้ในโครงการกิ่งพันปันสุขรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ต้น ทั้งนี้การจัดตั้งจุดบริการประชาชนในห้วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาเป็นไปตามสั่งการข้อเน้นย้ำของผู้บัญชาการฐานสูงสุดที่ให้ทหารทุกคนมีความเสียสละและมีจิตอาสาพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนในทุกภัยทุกพื้นที่เพื่อสร้างความปลอดภัยและเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในทุกโอกาส